สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีจอ จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2568 นะครับ เจ้าชะตาปีจอ เดือนนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับ คุณจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ สำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับ โชคลาภการงานความรักจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวง ท่านไหนครับที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ เดือนนี้ครับดวงชะตาของท่านที่เกิดปีจอ มีเกณฑ์ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต ทั้งเรื่องการงานการเงินนะครับ และก็ความรัก ซึ่งบอกเลยว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องมีสติมากๆ และก็ต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้ทีละเรื่องนะครับ ไปที่เรื่องการงานนะครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำเดือนนี้คุณจะเจอในเรื่องของแรงกดดันนะครับ จะมีความกดดันเนี่ยสูงมากขึ้นนะครับ เจ้านายจะเริ่มมองเห็นศักยภาพของคุณเนี่ย คุณอาจจะได้รับมอบหมายนะครับ งานที่ใหญ่งานที่ท้าทายคุณเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ คุณต้องทำงานที่คุณได้รับมอบหมายเนี่ยให้เต็มที่นะครับ อย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับ เพราะ เขาเรียกว่าทุกแรงกดดันนะครับ จะเป็นโอกาสให้คุณเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ แต่สิ่งที่คุณต้องระวังเลยนะครับ ผมฝากให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้ง กับเพื่อนร่วมงานนะครับ การที่เราได้ทำงานที่มันใหญ่มากขึ้น มันท้าทายมากขึ้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นงานที่ต้อง ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเนี่ยนะครับ กับทีมอื่นกับฝ่ายอื่น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ หรือว่าทำงานด้านฟรีแลนซ์นะครับ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องควบคุมนะครับ ควบคุมงบประมาณเนี่ยให้ดี อย่ารีบลงทุนนะครับ โดยเฉพาะอะไรที่เสี่ยงๆเนี่ยนะครับ เลี่ยงได้ ผมอยากให้เลี่ยงไปก่อนเลยนะครับ เดือนมีนาคมนี้คุณมีโอกาสที่จะได้ขยายธุรกิจนะครับ หรือรับโปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ก็ต้องวางแผนให้รอบคอบนะครับ มิฉะนั้นอาจจะเกิดปัญหาในภายหลังได้ นี่ผมเตือนแล้วนะครับผม ส่วนดวงด้านการเงินครับ เดือนนี้การเงินค่อนข้างนิ่งครับ รายรับพอมีเข้ามานะครับแต่ยังไม่ได้มากพอที่จะใช้จ่ายแบบสบายๆใช้จ่ายแบบคล่องมือคุณควรหลีกเลี่ยงนะครับการลงทุนที่มันมีความเสี่ยงสูงมากจนเกินไปผมพูดมาหลายคลิปนะครับว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงคือการลงทุนที่เราไม่ได้มีความรู้ในด้านนั้นๆเราไม่เข้าใจนะครับในการลงทุนเรื่องนั้นๆนะครับ ก็เขาเรียกว่าถ้าเรายังไม่มีความรู้อะไรเหอะลงไปเหอะ ต่อให้มันเป็นโอกาสคุณลงไปก็เสี่ยงนะครับต่อให้แบบโอ้บิตคอยน์เป็นขาขึ้นนะครับหุ้นเป็นขาขึ้นทองคำขาขึ้นนะครับแต่คุณไม่มีความรู้เลยนะครับโอกาส มันมีเยอะก็จริง แต่คุณไม่เข้าใจมันเลยอันนี้คือเสี่ยงล้วนๆผมบอกเลยนะครับมันอาจจะขึ้นแล้วคุณแบบพอเราไม่มีความรู้อะเราออกไม่ทันไงเราไม่ได้ตามข่าวสารเนี่ยโหขึ้นไป 100% 200 อีกวันเปิดมาเอาบิตคอยน์ลงไปติดลบแล้วนะครับอันนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นผมย้ำมาทุกคลิปนะครับลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับความรู้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนนะครับเดือนนี้ผมไม่อยากให้คุณนะครับให้ใครเนี่ยยืมเงินอะไรง่ายๆครับเพราะว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่คุณจะไม่ได้มันกลับคืนมาเลยนะครับฝากระวังด้วยนะครับ มาต่อที่ดวงด้านความรักครับคนโสดนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจนะครับผ่านการทำงานหรือการพบปะเพื่อนฝูงนะครับแต่ก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับอย่ารีบร้อน ส่วนคนที่มีคู่นะครับระวังปัญหานะครับความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะครับก็บอกว่าจะเจอเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆครับจะเป็นจุดเริ่มต้นอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับแต่ถ้าคุณใจเย็นและเปิดใจคุยกันเนี่ยนะครับใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โชคลาภสุขภาพมีหรือเปล่าเดือนนี้นะครับ สุขภาพนะครับมีแน่นอนนะครับเรื่องของอาการปวดปวดเมื่อยๆนะครับปวดหลังปวดคอและก็ความเครียดสะสมนะครับพยายามหาเวลาพักผ่อนบ้างนะครับไม่งั้น ร่างกายเราอาจจะแย่เอาได้นะครับโชคลาภเดือนนี้ ก็ ไม่ได้เด่นมากนะครับดวงเสี่ยงโชคเนี่ยยังไม่ได้เด่นอะไรนะครับหากจะลงทุนเหมือนที่ผมบอกไปนะครับต้องรอบคอบลงทุนที่ดีที่สุดของชาวปีจอนี่คือลงทุนกับความรู้นั่นเองนะครับนี่ผมฝากไว้ด้วยนะครับการเสริมดวงเสริมนะครับเสริมดวงเสริมมูยังไงจะให้ปังจะให้เฮงนะครับเดือนนี้ผมฝากไว้เรื่องเดียวเลยนะครับสำหรับปีจอเนี่ยนะครับอยากให้ระวังนะครับในเรื่องของการพูดจานะครับคำพูดนะครับที่กระทบจิตใจนะครับคุณพ่อคุณแม่บิดามารดานะครับคือเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับจริงๆผมรู้ว่าคุณไม่ได้คิดอะไรนะครับรู้ว่าไม่ได้คิดว่าเขาจะน้อยใจนะครับหรือว่าจะเกิดความรู้สึกอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่จริงๆเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกน้อยใจรู้สึกแบบเศร้าใจว่าทำไมไม่คิดเลยว่าจะได้ยินคำพูดแบบนี้จากคุณนะครับก็อยากให้ฝากระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะครับมองถึงผลลัพธ์ที่มันจะตามมาด้วยนะครับแล้วก็กลับไป ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับ ให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุข พรที่ดีที่คุณควรขอคุณควรขอจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าแบ่งเวลาได้นะครับ สวดมนต์ได้สวดทุกวันจะดีนะครับ อยากให้เริ่มสวดมนต์ตั้งแต่วันนี้ปีจอนะครับ จะผ่านพ้นทุกปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับ เรื่องราวที่ไม่ดีเรื่องราวที่คุณติดติดขัดๆอยู่ คุณจะผ่านพ้นไปได้ทุกอย่างเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอสรุปเลยนะครับ โดยภาพรวมเดือนมีนาคมนี้นะครับ คนที่เกิดปีจอเนี่ยนะครับ คุณต้องมีสติและรอบคอบให้มากๆนะครับ คุณต้องคิดให้รอบด้านก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปนะครับ โดยเฉพาะเรื่องงานและการเงิน บอกได้คำเดียว อย่าใจร้อน แล้วคุณจะผ่านไปได้อย่างมั่นคงนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านนะครับเคารพนับถืออำนวยอวยชัยครับ อวยพร ให้คุณประสบความสำเร็จ ร่ำรวยครับ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน 3 วัน 7 วัน ที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ครับ อย่าเจ็บ อย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ